ครับเพื่อน
มา ชมสอน
ช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ คอ
คุณเซินแม่นสีคนกระเป๋าสูงเขียวดงวอดปลาไหลตก
ว้า ว่าสิปิดให้มันเศร้าดังพี่น้องเอ้ย มันก็เลยดังกากขึ้นมา เป็นอีคอนี่นะ ครับนะ อีคอกราฟิกอีคอเป็นอะไรล่ะเป็น WATECH นี่ป่ะ BTE 600 GQ นะครับ ก็ มีสองชั้นนะสองชั้นนั่นนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะมันบางตัวมัน volume มันไม่สะอาดแค่นั้นแหละก็จะเอาออกมาล้าง volume อะไรพวกนั้นแค่นั้นเองนะครับ เราไปดูภายในกันดีกว่านะ ด้านหลังก็เรียบง่ายนะครับ ก็มีสัญญาณเข้าแล้วก็ออกแต่ละชั้นนั่นไปเลย ไม่มีปุ่มอะไรนะด้านหลังนะด้านหน้าสวยงามปุ่มเยอะ <laughs> นะครับ มาดู เพื่อนๆครับ เปิดฝาออกมาครับเพื่อน สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือโทนสีฟ้าเลยนะครับนะโอ้โหบอร์ดสีฟ้าสวยงามครับ ภาคจ่ายไฟเป็นหม้อแปลงนะครับ regulator ที่ แปลงไฟไปเลี้ยงในส่วนของ IC นี่ก็ติดซิงค์ระบายความร้อนนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับสวยงามนะครับ ออกโทนสีฟ้าเลยภายในเนี่ย สวยจริงครับ โอ้ สิ่งที่ผมจะไปทำก็ไปทำอยู่นี่อยู่ ชุดด้านหน้านี่แหละครับ จะปัดฝุ่นวอลลุ่มเขาสักหน่อยนะครับ ลุ่มพวกนี้นะ ฝุ่นมันก็อาจจะเข้าไปแล้วมันนานๆปีไปนะเนี่ย โอ้นะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการนะครับ ดูว่าสวยงามนะภายในนะครับ โอ้นะครับ มาดูว่ารูปร่างรูปทรงของวอลลุ่มจะเป็นยังไงเพียงเท่านั้นนั้นเพื่อนผมจะทำความสะอาดในส่วนนี้เพียงเท่านั้น ซึ่งก็มีปัญหาไม่กี่ตัวเองนะครับ บางตัวมันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ มีแค่นั้นนะครับนี่พามาดูภายในนะครับ มีฟิวส์ด้วยนะเพื่อป้องกันเกิดการลัดวงจรก็ฟิวส์ก็จะตัดเลยอย่างนี้นะ มีอ้อแวมไร้อักษรด้วย นะครับ สุดยอดมาก ผมดำเนินการไปครับเอาแกะออกมาดูนะ โว้ โว้สวยงาม นี่นะถอดสายออกมา <laughs> ครับนะก็สวยงามแล้วก็หมุนน็อต เอาไอ้ลูกบิดจุกๆด้านหน้านะออกนะทีนี้ก็ฟัดออกมานะนี่นะ นี่ก็คือหน้าตาของวอลลุ่มสไลด์นะครับภายในนะครับ นกก็เริ่มมาแล้วนะครับนะเสียงนกเยอะ ที่ผมอยู่นี่นกมันเยอะ นะครับนะมันก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรเข้าไปอ่ะนะพูดถึงเนาะ ดูสิเพื่อน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีนี่นะไอ้ ด้านหน้าเขาเนี่ยเขาก็จะมีกันฝุ่นอยู่นะครับ แต่นานไปก็มันก็มีฝุ่นเข้าได้บ้าง แล้วก็ความเสื่อมของ แปรงกับ จุดที่เป็นหน้าสัมผัสคาร์บอนเขาเนี่ยนะครับ มันก็ต้องสกปรกมีหมองบ้างก็หลายปีนะพูดถึงเนาะ นี่ก็หลายปีนะครับ การปรับลงปรับขึ้นก็น่าจะลื่นไหลดีนะครับในส่วนวอลลุ่มนี้ แต่บางตัวเท่านั้นนะครับที่มีปัญหา นะครับก็ล้างทำความสะอาดไปนะเพื่อนในส่วนนี้นะครับ ที่พาเพื่อนมาดูภายในนะครับ ของ อุปกรณ์ภายในสวยงามนะครับ เพื่อนเพื่อนยังไม่เคยเห็นของตนเองที่ใช้อยู่นะครับ ซื้อมาหลายปีแล้วยังไม่เคยได้เห็นอะไรเงี้ยนะก็ภายในก็เป็นแบบนี้นะครับ แกะมาให้ดูแล้ว การทำงานผมไม่มีอะไรนะครับแค่ทำความสะอาดในส่วนวอลลุ่มปัดปัดฝุ่นหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะ ก็คงจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วละนะครับ นะครับดำเนินการเดี๋ยวผมปัดปัดฝุ่นก่อนนะ ลองประกอบเข้าไปแล้วผมก็จะทำการลองเครื่องอะไรพวกนั้นไม่มีอะไรมากนะครับผ่านเพื่อนมาดูภายใน นะครับย้ำว่าผ่านเพื่อนมาดูภายในเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรไปนอกเหนือจากตรงนี้ละไม่มีอะไรเล่นแร่แปรธาตุไปนะครับไม่มีนะครับ ทีนี้เราให้ฟังว่าภายในเขาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ
ได้สำเร็จตามหลังสหรัฐ สหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย จีน และอินเดีย
ก็ว่ากันไปนะก็ลองปรับดู
จากนี้ เราต้องมาคอยลุ้นกันว่า ยานสำรวจดวงจันทร์ของญี่ปุ่น จะกลับมาเดินเครื่องได้อีกครั้งหรือไม่ หลังชัตดาวน์ตัวเองไปและแผงโซลาร์เซลล์ไม่ทำงาน
นะก็ว่ากันไปนะครับนะ เพื่อนครับ
เกิดเป็นปีอึดแต่เขาหวยนายแต่เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อเด้อให้เฮา
ผมก็ได้ทำการ ทำความสะอาดวอลลุ่ม ก็เป็นวอลลุ่มสไลด์นะ โอ้โหสุดยอดมากเลยเพื่อนๆครับ อีควอไลเซอร์ประเภทนี้นะครับใหญ่ๆเยอะๆนะครับ ก็คือเขาใช้ในงานวงดนตรีเครื่องเสียงผู้ให้บริการ เครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้เขาต้องการความละเอียดเพื่อนๆสังเกตได้นะครับที่ความถี่นะต่างจาก Equalizer แบบเราใช้ในการเปิดเพลงที่บ้านเนี่ย มากเลยเพราะตัวนี้ก็30 band บางรุ่นก็31นะครับ นี่นะครับทีนี้ความถี่เขาก็จะละเอียดนะดูนะครับ มา 1K 1.25 1.6 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Equal 10 band บางความถี่ก็จะหายไปนะก็จะเป็น 1K 1.5K 2K อะไรแบบนี้ไปเลยนะครับมี10 band ความถี่สูงสุดก็อาจจะ แค่ 16K นะครับตัวนี้ก็ได้ถึง 20K เลยนะครับก็เป็นแบบนั้นแต่ก่อนนี้นะครับเพื่อนๆ Equalizer เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญและมีบทบาทมากเลย ความถี่เสียงตัวไหนมันเบาไปก็ยกขึ้นดันขึ้น ได้บวกเยอะนะครับแต่ทุกวันนี้ครับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ก่อนหน้า Equalizer นี่ mix นะครับ เดี๋ยวนี้ mix ทำมาดีมาก mix บางตัวมี Equalizer อยู่แล้วครับ ซึ่งบทบาทของเขาก็น้อยลงนะ บางที Equalizer บางตัวแฟตเลยครับ มาใช้แค่ ตัว gain เนี่ยครับ พวกนี้แฟตเลยมันดีมาแล้วฮะ Equalizer เทียบเท่ากับอุปกรณ์ ปรุงแต่งนะมันเป็นอุปกรณ์ปรุงแต่ง มันเหมือนกับถ้าเกิดว่าเราจะ พูดให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นก็คือเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยว นะครับแต่ก่อนนี้นี่ก็อาจจะไม่มีอุปกรณ์ ไม่มี การปรุงรสที่ดีเราก็ต้องไปเพิ่มน้ำปลาเพิ่มชูรสอะไรพวกนั้นแต่ทุกวันนี้ครับ อะไรต่างๆนี่ดีมาหมดแล้วครับนัวแล้วว่าต่อไป เครื่องปรุงก็เลยไม่ได้ไปเพิ่มพริกน้ำปลาอะไรเลยนะครับทุกวันนี้อีคอก็เหมือนกันครับบทบาทน้อยลง เพราะว่าก่อนหน้านี้ดีมาแล้วครับแต่ก่อนนี้โอ้โหปรับอีคอซะจนขนาดนี้แล้วโอ้โห ทุกวันนี้แฟตครับ อุปกรณ์บางตัวอีคอบางตัวครับ ทำงานแค่นี้ เนี่ยโอ้ยนะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับ นี่ก็คือบทบาทของอีคอน้อยลงแล้ว
ให้อาผงแล้วก็ย้ายมาลำไม้ที่ห่างนาง
แต่ว่าเราฟังเพลงเอามันเต็มที่ไปเลยครับเอามันหนวกหูแตกไปเลยครับเอาไปเลยครับ
คุณเซินจำเป็นเด้อที่ได้ห่างบางปล่อยนั้นปานี่เงินบ่มีดอกพ่อแดงเงินบ่มีดอกพ่อแดงสิแต่งเอาดอกมาสอน
เอาขนาดนั้นเลยครับ เอามันไปเต็มที่ไปเลยครับเราฟังเพลงครับ ว่ากันไปนะในส่วนนี้นะครับ แต่เวลาคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ปรับขนาดนี้เลยครับอันนี้เราฟังเพลงครับแล้วแต่เลยครับอ่ะ
Assalamualaikum, kita beri salam. Dan dia gadis India, cantik berhadiah, tak tergila-gila, ganas kalau pas kakak sudah aman.
ช่วยเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้นะครับแล้วก็ต้องจากไป พบใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ